สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับ Money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกัน ตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่ในของตัวแอปพลิเคชัน Go Daily นะครับ ที่เรียกว่าเป็นแอปในการดูวิดีโอได้รับเงิน หรือจะเป็นการอ่านข่าวต่างๆนะฮะ ทำแบบสำรวจแบบสอบถามต่างๆ ก็ได้รับเงินเช่นกันในของตัวแอป Go Daily นี้นะครับ ก็เป็นแอปในการเล่นง่าย ๆนะครับ สมัครง่ายๆนะถอนเงินง่าย ๆนะครับ ถอนเงินเข้าไวมาก แต่สำหรับวันนี้เราจะมาบอกในของใครที่เป็นสายรับอั่งเปาก็ห้ามพลาดเด็ดขาดเนื่องจากว่าในของตัวแอปพลิเคชัน Go Daily นี้เขามีการแจกอั่งเปาตลอดนะครับ ว่ากิจกรรมในการแจกตรงนี้ว่าเขาจัดตอนไหนให้เราไปติดตามตรงที่เพจ Go Daily นะครับ หรือใครที่มีปัญหาในการถอนเงินไม่เข้า หรือมีปัญหาต่างๆ ในของตัวแอปต่างๆ ในทางด้านของ Go Daily นี้ก็สามารถไปติดต่อทางเพจ Go Daily เพื่อแจ้งปัญหาให้เขาทำการแก้ให้เราได้นะครับ ในของตัวแอป Go Daily นี้ที่หาเงินฟรีนะฮะ ถือว่าเป็นแอปที่ผมสามารถทำการ สร้างรายได้หรือว่าหารายได้มาแล้ว 12,500 บาทเลยก็ว่าได้นะ ที่ผมได้เงินจากในของตัวแอป Go Daily นี้มาแล้วนะฮะ แต่ผมยังไม่ได้ถอนอีก 800 นะ 800 บาทนี้ผมยังไม่ได้ถอนนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาในของอั่งเปากันก่อนเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะไปในของตัวเพจ ที่ทำการแจกอั่งเปาให้เรานะครับ ก็คือเพจ Go Daily นั่นแหละ ใครที่ยังไม่ได้ไปติดตาม แล้วก็รอรับอั่งเปาต่างๆ ก็ไปติดตามกันได้นะฮะ ผมไม่ได้สปอนเซอร์ต่างๆนะฮะแต่ว่ามันแจกผมก็เลยเอามาบอกทุกคนเองแค่นี้นะฮะ โอเคเนาะอ่ะให้เรามาตรงที่ รูปโปรไฟล์ของเราและมาตรงที่โค้ดอั่งเปากดเข้าไป พอเราทำการกดเข้ามาแล้วก็จะมีช่องในการใส่รหัสอั่งเปาต่างๆของเรานะฮะที่เราไปเอามานะฮะ ก็ทำการใส่เข้าไปนะ ส่วนประวัติในการแลกอั่งเปาของเราก็จะอยู่ข้างล่างนี้ว่าเราได้ของอะไรบ้างมีอะไรกันบ้างนะฮะก็กดไปดูกันได้ ซึ่งผมได้แลกมาแล้วนะฮะครั้งแรกก็ได้ 3,000 เหรียญครั้งที่ 2 ได้ 10,000 เหรียญนะแล้วก็ครั้งที่ 3 ได้อีก 3,000 เหรียญและครั้งที่ 4 นะครับผมได้ 1 บาทนะฮะแหม โชคดีก็ได้ 200 นะสูงสุดได้ 200 บาทนะฮะตั้งแต่ได้เหรียญมาจนถึงได้เป็นเงิน 200 บาทนะฮะว่าเราจะได้ประมาณเท่าไหร่นะฮะ การที่เราจะได้รับโค้ดต่างๆนี้เดี๋ยวเราเข้าไปตรงที่เพจดีกว่านะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาตรงที่เพจ Go Daily แล้วนะครับ Go Daily Thailand นะใครที่มีปัญหาต่างๆ ก็มาติดต่อสอบถาม แจ้งข้อมูลต่างๆ ให้เขาทำการแก้ให้เรานะครับ เรื่องในการถอนเงินต่างๆนะฮะ ก็ชื่อของมันก็คือตามนี้ ส่วนใครที่จะเอารหัส หรือว่าโค้ดอั่งเปาต่างๆ ก็เลื่อนดูนะเขามีการแจกโค้ดอั่งเปาต่างๆนะฮะอันนี้ก็จะเป็นในของโค้ดอั่งเปาที่ 1 วันที่ผ่านมานะฮะ ที่เขาแจกมาก็คือโค้ดของเขาคือ KF067G นะฮะโค้ดนี้ผมก็ได้ทำการใส่ไปแล้วผมได้ 1 บาทนะฮะ นี่เลื่อนดูข้างล่างนะ นี่เลยนี่ฮะก็จะมีโค้ดต่างๆเนี่ยที่เขาจะแจกเขาก็จะมีการแจ้ง นี่ก็จะเป็นของแจกอั่งเปามูลค่า 500 บาทเนี่ยนี่เลยอันนี้ก็จะเป็นโค้ดนะฮะอั่งเปานะฮะนี่เห็นไหมเขาก็จะมีการแจกตลอดนะฮะ นี่ แชร์โพสต์ต่างๆได้รับเงินต่างๆในของตัวแอป GoDaily นะครับ ตามนี้เลยนะ นี่เลยนะฮะ ก็หลักๆมีเพียงแค่นี้นะฮะโค้ดที่เขาใส่ก็คือเขาจะเขียนไว้อยู่นะว่ามีโค้ดอะไรบ้างนะครับใส่แล้วเราจะได้ประมาณเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็เอามาใส่ได้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาทำการถอนเงิน1บาทที่ผมได้รับจากอั่งเปาที่ผมได้ทำการใส่รหัสไปที่เขาจ่ายมาให้นะฮะ ประวัติการแลกรับแล้วก็กดไปตรงที่ถอนเงินนะครับ ถ้าใครที่ได้เงินแล้วนะครับก็สามารถทำการกดถอนเงินตอนนี้ได้เลยนะฮะกดเข้าไป ปุ๊บนะฮะก็จะมีให้เราทำการใส่เบอร์โทร True Money Wallet ของเรานะเพื่อเป็นช่องทางในการรับเงินนะและต่อไปก็ทำการยืนยันในการแลกรับเงินนะฮะ กดเข้าไปได้เลยนะฮะแล้วก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยให้การแลกรับรางวัลของคุณสำเร็จแล้วรอภายใน 1-3 วันทำงานนะทำการอะไรประมาณนี้แหละรอประมาณ3วันนะฮะ นี่ทำการถอนเสร็จละแล้วก็กดไปดูในของประวัติในการแลกรับดูอีกรอบนึง ปุ๊บก็ยังเหมือนเดิมเนาะ แสดงว่า เราต้องมาดูในของประวัติในการถอนเงินนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกัน กดไปตรงที่ เมนูนี้ จำนวนเงินของเราเดี๋ยวเรากดไปดูนะฮะ กดเข้ามาแล้วนะให้เรามาตรงประวัติในการแลกรับเงิน ไหนลองดูซิมีประวัติของเราไหม มีฮะ1บาทนะฮะ นี่1บาทเมื่อกี้ที่เราได้ทำการถอนไปนะฮะ สถานะกำลังตรวจสอบก็แสดงว่า รอให้เขาจ่ายเงิน1บาท ไม่รู้ว่าเขาจะจ่ายมาตอนไหนนะ <laughs> ปกติคือถอนรอไม่นานเท่าไหร่นะครับประมาณ5นาที4นาทีนี้ก็ได้นะแต่เขาบอกว่ารอเราประมาณ3วันนะฮะนั้นเราก็ต้องรอไปเนาะ โอเค อ่ะต่อไปเรามาดูในของ การทำงานในของตัวแอปนี้กันซึ่งใครที่ไม่เข้าใจในของการทำงานก็ลองไปดูคลิปอื่นได้นะ คลิปนี้ก็จะแบบรวบๆลับหน่อยนะฮะ การทำงานในของตัวแอปนี้ก็คืออ่านข่าวต่างๆ กดเข้าไปอ่านข่าวเนี่ยปื๊ดเนี่ยเลื่อนเนี่ยไม่จำเป็นต้องอ่านก็ได้แค่เราเลื่อนนะฮะแล้วก็ตรงนี้มันก็จะเต็มนะฮะ ก็จะเต็มก็กดรับเข้าไปได้เลย นี่ก็จะได้เหรียญนะฮะเอาไปทำการแลกเงินได้ ส่วนเราก็มาในของตรงนี้ก่อนนี่ตรงนี้ ก็จะมีในของกิจกรรมนะครับหรือว่าภารกิจมากกว่านะ เรียกว่าภารกิจรายวันนะครับ ภารกิจรายวันก็คืออ่านบทความนะครับหรือว่าอ่านข่าวนั่นแหละจากการแจ้งเตือน3ครั้ง ซึ่งเมื่อกี้มันมีการแจ้งเตือนมาพอดีเลยนะครับตรงนี้ เราก็ทำการ กดเข้าไป กดเข้าไปนะอันนี้มันไม่ค่อยมีการแจ้งเตือนมากเท่าไหร่นะฮะ ก็รอมันโหลดก่อน แล้วก็หมุนเข้าไปเลื่อนเลื่อนจนกว่ามันจะเต็ม ถ้าเต็มแล้วก็ทำการกดรับเหรียญได้เลยนะฮะ ได้รับเงินแล้วนะครับ1บาทนะฮะที่เราได้ทำการถอนไปก็ถือว่ารอ5นาทีตามที่ผมว่าจริงๆนะครับแต่มาแค่3นาทีผมก็ได้รับเงินแล้วนะครับเดี๋ยวเราเลื่อนตรงนี้ก่อนเพื่อที่ภารกิจเราจะเสร็จนะครับ เลื่อนเข้าไปพอนะไม่จำเป็นต้องอ่านก็ได้นะฮะแล้วก็กดรับเหรียญเข้าไป เสร็จแล้ว นะกดกากบาททิ้งกดกลับมา นี่แล้วก็กดมาตรงหน้านี้ นี่เลยครับเห็นไหมภารกิจของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็กดรับไปนะตั้งแต่ 5,000 จนถึง 15,000 เหรียญนะฮะเพื่อเอาไปแลกเงินเข้าในของ True Money Wallet นะได้รับแล้วฮะ ต่อไปเราไปดูในของประวัติการถอนเงินเมื่อกี้ที่เราได้ทำการถอนไปที่บอกว่ามันจ่ายเงินแล้วเดี๋ยวเราเข้ามาดูกัน มาตรงที่ประวัติในการได้รับในสถานะนะครับก็ถือว่าได้รับสำเร็จแล้วในของ1บาทที่เราได้ทำการถอนไปเมื่อกี้ที่เราได้รับจากอั่งเปามานะฮะ ได้รับแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในของ True Money Wallet กันเลยนะฮะ นี่เราเข้ามาแล้วนะอันนี้ก็คือจะเป็นประวัติเมื่อกี้ที่เราได้ทำการรับเงินมานะเข้ามาเลยนะ แล้วก็1บาทในของ True Money Wallet ที่เมื่อกี้เราแลกอั่งเปาไปและเราได้รับมาผมก็ได้ทำการถอนมาแล้วได้รับเงินมาเป็นที่เรียบร้อยในของวันที่14เดือน7นะครับปี2565หรือ2022นั่นแหละ เวลา 10:33 น.ถือว่าใช้เวลาแค่3นาทีก็ได้รับเงินแล้วในของตัวแอป GoDaily นี่ก็ยังจ่ายเงินตามปกตินะใครที่สนใจก็มาทำด้วยกันได้นะหรือใครที่ไม่ทำแล้วก็รอรับอั่งเปาก็รอกันได้นะครับเขามีการจ่ายอั่งเปาตลอดแล้วก็มีกิจกรรมให้เราเล่นตลอดนะครับว่าจะได้เงินหรือเปล่าอันนี้ต้องรอว่าเราจะมีดวงไหมนะฮะในของการจ่ายเงินอั่งเปานะฮะ วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้นะครับใครที่สนใจมาทำด้วยกันไปโหลดแอปพลิเคชันใน Play Store ได้เลยและหากแนะนำต่างๆผมทิ้งเอาไว้ให้แล้วนะครับจะใส่ของเพื่อนหรือว่าของผมก็ได้เช่นกันถ้าใส่ของผมผมต้องขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money Peer ด้วยละกันนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ